หลายๆคนบอกนะครับว่าชอบฟังมาฟังสตอรี่หรือว่าชอบฟังเรื่องราวในช่องนิกกี้เม้าท์เนี่ยก่อนนอน เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนิกก็จะลองมาเล่าเรื่องก่อนนอนดูบ้างนะครับ มาฟังเรื่องราวปรากฏการณ์ของฝนพร้อมกันในมาฟังสตอรี่วงเล็บก่อนนอนพร้อมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับกับรายการมาฟังสตอรี่ในวันนี้นะครับวงเล็บก่อนนอนครับวันนี้อยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับกับบรรยากาศของการเล่าเรื่องในวันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องแบบก่อนนอนละกันเพราะว่านิกสังเกตนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์มาว่าชอบฟังชอบดูช่องนิกกี้เม้าท์นะครับก่อนนอนเพราะว่าอาจจะทำให้น้องๆเนี่ยหลับฝันดีหรือว่าหลับได้ง่ายอันนี้นิกก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้นิกจะมาเล่าให้น้องๆฟังก่อนที่นิกจะเข้านอนครับเพราะว่าเวลาตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าจะง่วงแต่ว่านิกก็จะสู้ครับเพราะวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้กับน้องๆฟังอีกเช่นเคยครับเรื่องราวในวันนี้มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรือว่ามันอาจจะไม่ได้สยองขวัญเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับแต่ว่าเรื่องในวันนี้เนี่ยรับรองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างแน่นอนครับเพราะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับฝนครับผมฝนแปลกๆตำนานแปลกๆของฝนหรือว่าเรื่องราวของฝนเนี่ยมันจะน่าสนใจยังไงก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับโอเคถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปพบกับเรื่องราวตำนานของฝนได้เลยครับผม ฝนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติรูปแบบหนึ่งที่มนุษย์คุ้นเคยกับมันดีตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์มนุษย์บูชาเทพท้องฟ้าดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์พวกเขาเชื่อว่าเทพเจ้าดลบันดาลให้เกิดปรากฏการณ์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆฟ้าร้องฟ้าผ่ากลางวันกลางคืนรวมถึงฝนตกทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของเทพเจ้าแต่ละพื้นที่นั้นมีเทพเจ้าที่เกี่ยวกับท้องฟ้าแล้วก็ฝนที่แตกต่างกันไปครับในอารยธรรมของอียิปต์โบราณนั้นมีเทพเจ้าเซตเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าทะเลทรายพายุรวมถึงความวุ่นวายแล้วก็สงครามชาแอกคือเทพเจ้าแห่งสายฝนของชาวมายามีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนื่องจากว่าเขาบันดาลให้เกิดฝนและก็สายน้ำที่มีความสำคัญต่อการเพาะปลูกของชาวบ้านกัวบานเค็กซ์เป็นเทพธิดาแห่งพายุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวไทโนโบราณที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ รอบๆฟลอริดาแล้วก็เกาะต่างๆเช่นปอร์โตริโกไรจิงเทพเจ้าแห่งสายฟ้าแล้วก็สายฝนของลัทธิชินโตในญี่ปุ่นเขามักปรากฏตัวในรูปแบบของปีศาจตีกลองเพื่อบันดาลให้เกิดสายฟ้าแล้วก็พายุทำให้เกิดฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกครับทางด้านชนเผ่าเมารีมีเทพเจ้าทาวฮิรีเป็นเทพเจ้าแห่งสภาพอากาศรวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลมเมฆพายุยูซี่คือเทพเจ้าแห่งสายฝนซึ่งเป็นตำนานพื้นบ้านของประเทศจีนและในตำนานนอร์สเราจะมีเทพเจ้าเฟรเยอร์เป็นผู้ปกครองแห่งความสงบความอุดมสมบูรณ์ฝนแล้วก็แสงแดดครับไม่มีใครรู้ครับว่าฝนตกครั้งแรกบนโลกของเรานี้เมื่อไหร่แต่ตำนานของฝนในบางครั้งนั้นก็มีความแปลกประหลาดแล้วก็น่าขนลุกครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ฝนจะตกมาเป็นหยดน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ให้มนุษย์ใช้ดื่มกินแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันแต่บางครั้งฝนก็อาจจะตกลงมาเป็นอย่างอื่นที่มนุษย์คาดไม่ถึงครับในตำนานของศาสนาพุทธได้กล่าวถึงฝนโบกขรพรรษซึ่งฝนโบกขรพรรษเนี่ยเป็นฝนที่เคยตกลงมาครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลฝนนี้ตกที่กรุงกบิลพัสครับเป็นฝนที่ตกลงมาเป็นละอองฝอยสีแดงเหมือนกับหิมะตกผู้ที่ถูกฝนตกใส่นั้นถ้าหากว่าต้องการให้เปียกก็จะเปียกครับแต่ว่าถ้าหากไม่อยากเปียกก็จะไม่เปียกและเมื่อฝนตกลงถึงพื้นนั้นก็จะละลายหายไปเหมือนกับเม็ดฝนที่ตกลงมาบนใบบัวครับซึ่งใบบัวก็จะไม่เปียกนั่นเองครับในปัจจุบันนี้ก็มีฝนที่ตกลงมาแปลกๆให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้หาข้อเท็จจริงมาอธิบายปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ครับอันดับแรกเรามาพูดถึง Star Jelly ครับ Star Jelly เป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดฝนดาวตกมันมีลักษณะคล้ายๆกับเจลาตินโปร่งแสงสีขาวอมเทาครับสามารถพบได้บนพื้นหญ้าแล้วก็กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าว่ามันสามารถพบเห็นได้หลังจากที่เกิดฝนดาวตกหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคำอธิบายที่มาอธิบายที่มาของมันอย่างมากมายครับตั้งแต่เศษซากของกบคางคกหรือหนอนผลผลิตของแบคทีเรียรวมถึงที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็คือมีบทความที่เขียนถึง Star Jelly ว่ามันเป็นสารที่มาจากต่างดาวครับโดยเรียกมันว่าสารอินทรีย์ระดับเซลล์ซึ่งมีอยู่บนชั้นบรรยากาศของดาวฤกษ์ครับนอกจากนี้ยังมีการบันทึกเกี่ยวกับฝนที่ตกลงมาเป็นสัตว์ครับตั้งแต่ในสมัยคริสตศตวรรษที่1 Pliny the Elder นักธรรมชาติวิทยาชาวโรมันได้บันทึกภาพพายุกบแล้วก็ปลาในปี 1974 ทหารฝรั่งเศสเห็นคางคกตกลงมาจากท้องฟ้าในระหว่างที่ฝนตกหนักในเมืองลาเลียนใกล้เมืองลีนของฝรั่งเศสชาวชนบทในโยโรฮอนดูรัสอ้างว่ามีฝนปลาเกิดที่นั่นในช่วงฤดูร้อนซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พวกเขาเรียกว่า Lluvia de Peces เมื่อไม่นานมานี้ในปี 2014 ชาวบ้านทางตะวันตกของศรีลังการู้สึกดีใจกับฝนที่ตกลงมามากๆ เพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นมันตกลงมาเป็นปลาตัวเล็กๆจำนวนมากครับ ทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักรวมกันประมาณ 50 กิโลกรัม ปลาแต่ละตัวเนี่ยมีความยาว 3-5 นิ้ว และทุกตัวเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี 2012 ก็เคยมีฝนกุ้งตกลงมาทางตอนใต้ของหมู่บ้านในศรีลังกาอีกเช่นกัน ฝนเลือด ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ ฝนในปัจจุบันนี้เคยตกลงมาเป็นสีแดงเลือด ซึ่งเหมือนกับฝนโบกขรพรรษที่เคยตกมาในสมัยบรรพกาลแต่คราวนี้ฝนเลือดตกลงมาที่เมืองเคราลาในประเทศอินเดียครับ ชาวบ้านเนี่ยต่างงุนงงกับฝนที่ตกลงมาเป็นสีแดงเลือด ซึ่งในภายหลังพบว่าในเม็ดฝนนั้นมีสปอร์แล้วก็ฝุ่นสีแดง ซึ่งในกรณีของฝนเลือดนั้นเคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วเช่นกันครับ ในช่วงศตวรรษที่ 17 ในสมัยนั้นเนี่ยคำอธิบายของปรากฏการณ์นี้ถูกอธิบายออกมาในรูปแบบของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแล้วก็ลางร้ายครับ ฝนเลือดจะตกครอบคลุมพื้นที่เล็กๆครับ แต่ว่าระยะเวลาของการตกนั้นก็จะแตกต่างกันไป มีทั้งแบบสั้นๆ แล้วก็ระยะเวลาที่ยาวนานหลายๆวันครับ ในปัจจุบันคำอธิบายที่ยอมรับที่สุดของฝนเลือดนั่นก็คือฝุ่นสีแดงที่แขวนลอยอยู่ในน้ำนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีฝนแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นอีกมากมายครับ ตัวอย่างเช่นในวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2004 มีการได้รับการรายงานจากผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่เมืองจูปิเตอร์ของรัฐฟลอริดา มีฝนตกลงมาเป็นแมลงแปลกๆหลายร้อยตัวครับ แมลงเหล่านี้มีสีดำแล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 3-5 นิ้ว ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับทั้งชาวประมงแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยก็ไม่เคยพบกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับ ฝนปลาครับเคยตกในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 1856 ในบริเวณเมืองกลามอร์แกนเชียร์ของเวลส์ โดยไอ้เจ้าฝนปลาเนี่ยมันตกในพื้นที่ 80 คูณ 12 หลาครับ แล้วก็ในวันที่ 23 ตุลาคมปี 1947 ฝนปลาเนี่ยมันไปตกที่เมืองมาร์ควิลของรัฐลุยเซียนา ซึ่งนอกจากจะมีปลาเป็นๆตกลงมาแล้วเนี่ย มันยังมีปลาแช่แข็งครับตกลงมาด้วยครับ ทางด้านฝรั่งเศสก็ไม่น้อยหน้าครับ ในเมืองบริกโนเลสเคยมีฝนคังคกตกลงมาในวันที่ 23 กันยายนปี 1973 และหลังจากนั้น 2 วันครับ มีฝนกบตัวจิ๋วตกลงมาที่หมู่บ้านใกล้เคียงครับ แต่เหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกเหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือเคยมีฝนเหรียญตกลงมาครับ ฝนเหรียญนี้เคยตกลงมาในวันที่ 28 พฤษภาคมปี 1982 เด็กสาวคนหนึ่งครับกำลังเดินผ่านโบสถ์เซนต์อลิซาเบธในเมืองเรดดิ้งในแมนเชสเตอร์ของประเทศอังกฤษ ปรากฏว่ามีเหรียญ 50 เพนนีครับตกลงมาใกล้ๆกับเธอ และมันก็ไม่ได้ตกลงมาแค่เหรียญเดียวครับ เพราะว่าในวันเดียวกันนั้น มีเด็กจำนวนมากพบเหรียญที่ตกลงมาบนถนนในบริเวณเดียวกันกับที่เด็กคนนั้นเจอเหรียญ 50 เพนนีครับ เจ้าของร้านขายขนมที่เด็กๆเนี่ยนำเงินแห่กันไปซื้อขนมก็แปลกใจว่าเด็กๆพวกนี้เอาเงินมาจากไหน ก็เลยสอบถามไปกับเด็กครับ ซึ่งเด็กก็ตอบว่าเหรียญพวกนี้ตกลงมาจากท้องฟ้า แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีตครับ ที่ฝนเหรียญนั้นเคยตกลงมาในเดือนธันวาคมปี 1968 เมื่อผู้คนกำลังจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่แรมสเกตเมืองเคนต์ประเทศอังกฤษ อยู่ๆก็มีเหรียญตกลงมาจากท้องฟ้าครับ ประมาณ 40-50 เหรียญ โดยหญิงสาวคนหนึ่งครับ ชื่อจีนเซลเมนต์ได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ให้กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่าง London Daily Mirror ฟังว่าฝนตกลงมาเป็นเหรียญครับประมาณ 15 นาที มีเสียงกระทบของเหรียญตกลงมาบนทางเท้า โดยที่พื้นที่โดยรอบนั้นไม่มีอาคารสูง หรือเครื่องบินที่บินผ่านเลยครับ และเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาแล้วก็เป็นความลับมาจนถึงทุกวันนี้ครับ นอกจากทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยฝนยังเคยตกเป็นหนอน เป็นแมลงมุมแล้วก็เป็นโคลน ซึ่งคำอธิบายของเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ พายุทอร์นาโดได้ดูดเอาสิ่งมีชีวิต หรือว่าวัตถุเหล่านี้ขึ้นไปบนฟ้า และด้วยกำลังลมเนี่ยทำให้มันถูกหอบแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนที่ทำให้เราแปลกประหลาดใจ แต่ถ้านี่คือสิ่งที่น้องๆคิดว่ามันแปลกประหลาดที่สุด มันอาจจะยังไม่ใช่ครับ เพราะว่าเคยมีฝนที่ตกลงมาบนพื้นดิน ระหว่างต้นไม้ที่ห่างกันเพียงแค่ 2 ต้น ในเดือนตุลาคมปี 1886 เป็นระยะเวลายาวนานถึง 3 สัปดาห์โดยที่ไม่มีเมฆฝนปกคลุมครับ และนี่คือเรื่องราวแปลกๆ ปรากฏการณ์แปลกๆ ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับฝนครับ ใครจะรู้ว่านอกจากฝนจะตกลงมาเป็นหยดน้ำใสสะอาด เป็นฝนที่ชุ่มฉ่ำ ฝนมันยังเคยตกมาเป็นแมลง เป็นกบ เป็นปลา เป็นเหรียญ แต่เอาจริงๆทุกวันนี้ขอแค่แบบตกลงมาเถอะฝนนะ เพราะว่าโคตรร้อนเลยทุกวันนี้ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าน้องๆนะครับ อยากให้ฝนตกลงมาเป็นอะไร หรือว่าเคยฟังเคยได้ยินเรื่องเล่าว่าฝนตกลงมาแปลกประหลาดเป็นสิ่งอื่นๆ นอกเหนือจากที่พี่นิกเล่ามานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันไว้ได้ที่ด้านล่างครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามมาฟังสตอรี่ใน EP หน้านะครับ ได้เวลานอนแล้วครับ ดื่มนมก่อนนอนสักแก้วก็จะทำให้นอนหลับฝันดีนะครับ และถ้าหากว่าเรื่องราวในวันนี้ทำให้น้องๆหลับฝันดี หรือว่านอนหลับกันง่ายขึ้นก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นเลยครับ เอาเป็นว่าทุกๆคนครับ หลับฝันดีแล้วกันครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ